นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะด้วยอำนาจ แห่งคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ดวงศีลดวงธรรม เทพเทวดาครูบาอาจารย์แห่งโลกทิพย์ ทุกๆพระองค์ข้าพเจ้าขอฝากพระภูมิเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่นางธรณีตบพื้นได้จะซ้ำเทียที่ พระเจ้ากรุงพาลี พระแม่คงคาพระพายพระเพิงพระพิรุณลุกขเทวดาเทวดาอากาศ เทวดาใต้ดินสิ่งลี้ลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านทั้งหลาย ที่อยู่ในวัดวาอารามในสถานที่แห่งนี้ปู่กะลา ตากะลีย่าสังกะสีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ องค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูล องค์ผู้ที่ปกปักรักษา พระพุทธศาสนา ในวัดวาอารามและองค์พระนาคปก ที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า ทุกๆพระองค์ข้าพเจ้ากายสังขารดวงจิตดวงชะตาผู้นี้ ขอฝากพระแม่นางธรณี เพื่อเป็นมรดกแห่งบุญ เป็นทิพยานเป็นสักขีพยาน เมื่อการละครั้งหนึ่ง ลูกหลานได้มากราบไหว้ขอพร อามิตรพุทธบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล มหามงคล ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระปฏิมากรรมองค์พระพุทธรูปที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้า จงประทานพร อวยพรอวยชัยพรชัยมงคล มาสู่ลูกหลานสู่ครอบครัว ให้อุดมสมบูรณ์ให้ร่มเย็นเป็นสุข ให้ทำมาค้าขึ้น ทำมาค้าขายคล่องคล่องอย่าติดอย่าขัด ความทุกข์ยากความลำบากความยากจน ความติดขัด อย่าได้มาบังเกิด กับตัวของข้าพเจ้า ดวงจิตของลูกหลาน จงพบแต่แสงสว่าง นำทาง สาดสอดส่อง ประดับบุญประดับบารมี ในภพภูมิมนุษย์นี้ และสัมปยภพภูมิ เบื้องหน้าเป็นวิมานภูมิสวรรค์ขอบุญเปิด ฟ้าจงเปิด เปิดช่อง เปิดบ้อง ให้ลูกให้หลาน ให้สมหวังสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ในการสร้าง ให้สำเร็จด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ